คุณผู้ชมกินข้าวเช้ากันดีกว่าฮะบอกเลยว่าเช้าวันนี้เนี่ยจะชวนไปเปิดพิสดารนะครับขณะที่ตะขาบแมงป่องอึ่งตัวบึ้งต้องชิดซ้ายเพราะว่า
ฮะ
เออ
รอบนี้หนุ่มคนนี้ฮะโชว์เปิดพิสดารด้วยการกินเปลือกผลไม้
แล้วพอกินแล้วตาเขาหยีมากเลยอะ
แต่ไม่ใช่เปลือกธรรมดาเพราะเขากินเปลือกทุเรียนสดๆเอาไปจิ้มกับพริกแล้วก็เคี้ยวด้วยความอร่อยครับ
โอ้
ឥឡូវខ្ញុំសាកអូយមកលើកទី1ដែរនេះខ្ញុំសាកនេះ
โอ้ยพี่เพดานฟันยังอยู่ไหม
โอ้ยนั่นน่ะแดงๆกันน่ะเลือดออกเลย
กัดเข้าไปแบบนี้ <laughs> แยกไม่ออกเลยว่าไอ้ที่กัดไปแล้วสีแดงๆที่เปื้อนอยู่เนี่ยเลือดหรือพริกสดที่ตำเพราะว่าเขาใช้
โอ้
រឹងរឹង រឹងរឹង
พริกแดงด้วยไง
ฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเอามาโขลกแบบนี้นี่ครับเป็นหนุ่มที่กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลโพสต์คลิปกินอาหารเปิดพิสดารขนาดไหนเปลือกทุเรียนจิ้มพริกเขาเอาเปลือกทุเรียนเนี่ยมาเคี้ยวสดๆนะ
คุณแล้วเขาเอาด้านฝั่งหนามด้วยอ่ะจิ้มน้ำพริกอ่ะ
ใช่คือหลายคนบอกว่าเปลือกทุเรียนความจริงกินได้แต่ไอ้ที่กินได้คือเปลือกด้าน
អូ មើលបងប្អូន
ข
ใน
មុ នតែណា
าวๆใช่ไหม
ที่มันเป็นด้านเปลือกอ่อนฮะแต่นี่คือเปลือกด้านนอกเนี่ยเป็นเปลือกแข็งแล้วดันมีหนามด้วยแต่ปรากฏว่าหนุ่มคนนี้เอาเปลือกทุเรียนจิ้มพริกสดแล้วเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเหมือนกับว่าไม่ได้สะทกสถานก็เลยสงสัยว่าเพดานฟันยังอยู่ดีไหม
เออ แล้วรสชาติมันเป็นไง
นี่แยกไม่ออกแล้วนะ แยกไม่ออกเลยว่าสีแดงเนี่ยเลือดหรือว่าพริกแดงที่เขาตำวิดีโอนี้มีคนสนใจเข้าไปดูเยอะเลยนะฮะเชื่อไหมปรากฏว่าอัพคลิปได้ไม่นานคนเข้าไปแสดงความเห็นล้นหลามเลยเพราะว่าความจริงเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูหลายๆคลิปของหนุ่มคนนี้ฮะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาโชว์กินเมนูสุดแปลกแบบนี้แต่คอนเทนต์ที่เขามักจะเผยแพร่ในโลกออนไลน์มีหลายอย่างแต่ทุกอย่างเอามาจิ้มกับพริกสดโขลกแบบนี้เช่น
មក អូយ ចេះមក ខ ្ញុំ លើកទី1 ដែរណា មក
กินสับปะรดทั้งลูกแล้วเอาพริกสดเนี่ยไปทาแล้วเขากัดทั้งเปลือกนะฮะ
โอ้โห ไม่คันเหรอคะพี่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะหนุ่มเพดานเหล็กโอ้โห
อืม
អូក្រៅវា រឹងរឹង
เคี้ยวอะไรแบบนี้มีการกินมะพร้าวกินมะพร้าวเนี่ยไม่ได้กินส่วนข้างในนะแต่กินเปลือกมะพร้าว
អត់ទេ មាស់មែន
ตายละ
ฮะ
เนี่ยคุณสุภโชคลองไหมฮะ
โอ้
ដាក់ចេច្រើនណា
แค่เนื้อก็แย่แล้วคุณ
ที่ฟันเขาแข็งแรงมากเลยเนี่ย
เขาเคี้ยวพร้อมกับน้ำพริกเนี่ยมีกินเค้กด้วยโอ้โหเค้กเราก็ว่าเอ้ยใครๆก็กินเค้ก
ទេ តែ
ฮะ
เอาเค้กไปกินกับน้ำพริก
ផុតទៅ
ว้าย
โคกินกับพริกนี่
អើយ
เข้ากันที่ไหนอะ
ดูท่าทางเขาชอบกินพริกอะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทุกเมนูเนี่ยตักพริกแดงโขลกราดลงไป
ហ៎ ប្លែក
มีคลิปยิ่งกว่าเค้กอีกนะ
เว้ยคุณแล้วคือเห็นเขากินพริกขนาดเนี้ยดิฉันแสบตอนมันออกมากเลยดูแล้วมันรู้สึก
ไอตอนเข้าไม่เท่าไหร่ไอตอนออกเนี่ยยัง
เออ
មានអីឆ្ងាញ់ តើ
ไง คุยกับเขาหน่อยกินมะนาวทั้งลูกแต่ว่าเอาไปจิ้มกับพริกเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็เคี้ยวให้ดูเนี่ยผมเข็ดฟัน
โอ้ยตายละ
โอ้ย
แทนเลย
นี่เขากัดเป็นแอปเปิลเลยอ่ะ
โอ้โหดู
โอ้ย
นี่นะฮะยังไม่จบน้ำแข็งเย็นๆเนี่ยดับร้อนแต่ดูเหมือนมันจะร้อนกว่าเดิมเพราะว่าพี่เขาเอาน้ำแข็งไปจิ้มกับน้ำพริก
ជូ មក
เอ้า
เอ้าเหรอ
ทุกอย่างต้องมีพริกฮะ
ចាក់ចាក់ចាក់
อู้ตาย
แม้กระทั่งอะโวคาโดปกติเรากินกับน้ำผึ้งใช่ไหม
ខ្ញុំលើកទី 1 មក
เออ
ฮะ
เอามาราดน้ำผึ้งกินก็อร่อยหนุ่มคนนี้เอาอะโวคาโดทั้งลูกด้วยนะไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะอะโวคาโดทั้งลูกเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะครับคุณผู้ชมเนี่ย
ទៀត ខ្ញុំមិនដឹងថា រសជាតិអាខ្ចី ហ្នឹងមិន ខ្ញុំធ្លាប់ ហូបតែទុំ
เด็ดมาแล้วก็จิ้มแล้วก็เคี้ยวกินด้วยความอร่อยหลายคนดูแล้วพูดเหมือนคุณรังสิมา
អូ ដាក់ម្ទេស ចេះមកនេះ មក
นาทีแรกแสบปากไหมนาทีต่อไปแสบก้นไหมพี่
เออ โอ้
เล่นโกยพริกกินเข้าไปแบบนี้ยังไม่นับรวมไอ้บรรดาสารพัดสิ่งที่คุณพี่กินแล้วมันดูประหลาดอย่างเช่นเปลือกทุเรียนเปลือก
អាខ្លីៗ រឿង ចត់ចត់
นี่มันยังดิบอยู่
มะพร้าว
ចត់ដូច ផ្លែ
เลยอ่ะ
เนี่ยแหละฮะโอ้โหทุกอย่างนี่กินกับพริก
อันนี้อะไรคะ
ว่านหางจระเข้ใช่ไหม
ต้นกล้วยเหรอ
โอ้โฮ
เหมือนต้นกล้วยอ่ะ
เหมือนต้น
เออกล้วย
เหมือน
บอน
กล้วย
กาบกล้วยใช่ป่ะ
មក
อ๋อบอนเหรอ
เหมือนต้นบอนเหมือนต้นบอน
เหรอ
เฮ้ยแล้วไม่คันเหรอ
ฮะ
อุ้ย
เออ
เป็นหนุ่มชาวกัมพูชาฮะ
เออ
แล้วก็มากินแบบนี้คนเข้าไปดูแล้วซีดปากตามเลย
อื้อฮือ
คนว่าเรียกได้ว่าเปิดพิสดารได้ไหมแบบนี้กินอะไร
โอ้สุดเลยครับ
ได้
ที่มัน มนุษย์เขาไม่ค่อยกินกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเอาสักหน่อยไหมคุณสุประโชคดิฉันว่า
เออไม่เป็นไรครับ
ถ้าคุณเจาะไปแล้วฟันปลอมคุณต้องคาอยู่ที่ลูกมะพร้าว
ไม่ไม่มีฟันปลอม
เอาเหรอยังเหรอ
ฟันจริงนั่นแหละจะหลุด
<laughs> เราสองคนรอดแล้วเขาเล่นกันเอง
เออเขาเล่นกันเอง
อ้าว ครับ
หยอกกันยามเช้านะคะคุณผู้ชม